สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ แห่แชร์ภาพ สาวชุดแดง แท้จริงเป็นลูกสาวดาราดัง จีนส์ จิรชยา สวย เก่ง ระดับว่าที่นางเอก เปิดภาพล่าสุดจีนส์ จิรชยา สาวสวยที่เพื่อนแชร์จนเป็นกระแสที่แท้ลูกสาวนกจริยา และจอห์นนี่แอนโฟเน่ ปัจจุบันสวยปังมาก หุ่นดีทุกจุด คนเชียร์เข้าประกวดนางงาม 4 พฤศจิกายน 2564 สำรวจโลกออนไลน์พบว่ามีการพูดถึงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสสีแดง โดยเพื่อนของเธอนำรูปมาลงทวิตเตอร์เพื่อขอกำลังใจ เนื่องจากเพื่อนสาวคนนี้ชอบเขิน ไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งที่เป็นคนสวยมาก อยากให้โลกรู้ว่าเพื่อนสวยขนาดไหน ภายหลังโพสต์ได้ถูกแชร์ออกไป มีคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอคนนี้สวยจริง พร้อมเชียร์ให้เข้าประกวดนางงาม ไปเป็นดาราหรือนางแบบ และมีการเปิดวาร์ปสาวสวยคนนี้ก่อนจะร้องอ๋อขึ้นมาทันที เพราะเธอไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นลูกสาวของคนดังในวงการบันเทิง สาวคนนี้เป็นทายาทดาราที่ไม่ค่อยเห็นออกสื่อเท่าไหร่นัก นั่นก็คือ จีนส์ จิรชยา อายุ 25 ปี ลูกสาวคนเล็กของผู้จัดละคร และนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนกจริยา และจอห์นนี่แอนโฟเน่ ภายหลังมีการเปิดภาพล่าสุดของเธอทำเอาโซเชียลฮือฮาไม่น้อย เพราะความสวยถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะ แถมยังมีดีกรี นักเรียนนอกจาก King's College London ประเทศอังกฤษ เรียกว่าสวยด้วยเก่งด้วย เพอร์เฟกต์จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ